ครับ สวัสดีครับผมแม่แม่ครับผม วันนี้นะครับ น้องออยนะครับ ผมก็ พาน้องช้างนะครับ หนูพันล้านนะครับ ผม ก็จะพานะครับ คุณยายนะครับ ผมไปหาขุดมันกันนะครับ ผมอ่าเลยให้น้องเล่นให้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอ่าให้เล่นเลย เดี๋ยวรอคุณยายก่อนคุณยายก็กำลังเดินตามมาอยู่
มาเฮายังมาตั้งที่ของหลามันเล่นใส่มันที่
นี่ครับ หนูพันล้านนะครับ ผมก็พาคุณยายนะครับ ผม ไปขุดมัน
เก่งจังเลย ตัวเล็กนี่เก่งจังเลย
โน่นตัวเล็กตามไปแล้ว ไปเลยปล่อยเลยตามธรรมชาติไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปบ่ถึงทางแล้วสิว่ายังไง
ครับ หนูพันล้านนะครับ วันนี้เป็นไกด์นะครับ ผม เป็นไกด์เดินเข้าป่านะครับพาคุณยายนะครับ ไปหาของป่านะครับ ผม อะไรเนี่ย
ลงไปเลย โอ้
คือตันทางคุณยายไว้หนูพันล้าน
โอ้ เขากลัวเขาตกนะ เขากลัวเขาตกดูเขา
เอาแล้วเอาแล้วหนูพันล้านสไลเดอร์ไปอีกแล้ว
สวยงามแท้เออ
เก่งจังเลย
เอาเลย
เก่งจังเล
เว้ยเก่งแค่วะ
ย
ยันตกลงเลย
ตามครับ ตามตามตามไปดูครับ ตามไปดู
นี่คนเก่งดิ นั่งหลามันเพิ่นเก่ง หลามันสิพาหนูไปขุดมัน
ครับ ก็พาคุณยายนะครับ ไปขุดมันนะครับผม
หลามันพา มันไปขุดมันเลย
ครับผมท่านผู้ชมนะครับ คอยดูนะครับ เวลาขุดมันนะครับ หนูพันล้านกับคุณยายนะครับ จะเป็นยังไงลุ้นกันนะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ดูก่อนนะครับ หนูพันล้านนะครับนี่ครับ
ตัวเล็กนี่เก่งจังเลย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นแล้วหูทางย่างคักเลยเพิ่น
นั่งหลานี่เก่งเก่งเก่ง แม่น่ะ
<laughs>
แม่
อ๋อเครือมัน อ่ะตามสบายครับ
มาพี่เขาจะกวนมัน อันนี้ก็มันเขาคุณหรอ
เอาเลยไกด์เอาเลยครับ หนูพันล้านเป็นไกด์นะครับ วันนี้นะครับ พาท่องเที่ยวป่านะครับ พาคุณยายมาหาขุดมันนะครับ นี่ครับ ดูไกด์นะครับ ผมนี่ครับ
ทีหลาเอาเลยลูก
เออ ใช้ได้นะครับไกด์
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
<laughs> ประชดครับ
หลาก็เก่งเก่งทางเก่ง
ลูกทัวร์จะยังไงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ
นี่
ไก่ขอขอ เล่นก่อน เอาโอเค
เหนียวจ่าฝูงมาบ่ได้
วันนี้ก็ขออภัยนะครับผม หนูทองสุกนะครับ ออกมาไม่ได้นะครับผม ครับผมไม่มีโซ่ไม่โอ้โห ไม่มีโซ่ไม่มีตัวนะครับผม ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับผมไปเลย ตามสบายครับหนูพันล้านเอาเลยเอาเลยตามสบายเลยลูก ครับก็ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆของเรานะครับผมก็พากันหาของป่านะครับ ก็พาช้างเข้ามาเล่นป่าด้วยกันนะครับผม
นี่จอย
พันล้านก็มาเป็นไกด์ให้คุณยาย
อ่าน
อันนี้
หลากะละวะกะละวะ
ครับสวยงามมากครับผมนี่ครับ นี่เครื่องมันมันบ่อย นี่ดี
อืม
นั่นบ่
แม่นแล้ว
เอาเลยหนูพันล้านกินเลยลูก
เห็นแม่นดิ อันนี้ก็แม่นเนี่ย
ครับผมเป็นภาพน่ารักนะครับผม มาช่วยคุณยายครับวันนี้มาเป็นไกด์ให้คุณยาย หนูพันล้านชำนาญป่า
มาบ่อยแล้วเนาะ
มาบ่อยแล้ว
หูแห้งแท้ๆได้เขา
ดูครับ นี่ครับไกด์นะครับ หนูพันล้านเป็นไกด์นะครับลูกทัวร์ยังไงหนูพันล้านไม่สนครับผมนุ่น ลูกทัวร์ก็ขุดไปอ่ะ ไก่ขอถูก่อน โชเฟอร์ก็นั่งดูครับผมนุ่นครับ ครับไม่มีโซ่ไม่มีตัวนะครับผมเป็นภาพน่ารักมากเลยนะครับผม ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับผม
อนุญาตตามสบายแห้งๆแล้วแต่สิเล่น มื้อนี้เอามาปล่อย
เอามาปล่อยครับผมปล่อยให้เล่นตามสบายก็ขออภัยนะครับวันนี้นะครับทองสุกออกมาไม่ได้นะครับผม ถ้าออกมาต้องมีควันมาอีก คนหนึ่งนะครับผมก็น้องไอซ์นะครับต้องมาช่วยกันนะครับผมวันนี้น้องไอซ์ก็ติดเรียนเนาะ
เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์ก่อน เสาร์อาทิตย์โลกคนหน่อยก่อนเดี๋ยวจะเอาออกมาสองตัว
ครับผม อ่ะ หันมาฝั่งนี้ครับคุณยายนะครับ ทั้งสองท่านนะครับวันนี้นะครับ ก็มาคุณมัน
มามาซอย
มาแล้ว
มากกับจาน
มาช่วย
มาเลยลูก ทีหลามันสิมาซอยแม่บ่
จะมาช่วยคุณยายแล้วอ่ะ เอาเลยไปช่วยคุณยาย โมแม่สิจุกมันกิน
มันมีตัวผิดเนาะลูกเนาะ
น่าจกเบิ่ง
นี่ครับ ผูกพันกับคุณยายนะครับผมน่ารักมากเลยนะครับผม เขาเคยอยู่กับคุณยายนะครับเคยคุณยายก็
เอ้ยลูกน้อยให้แม่
จ้อย
มันเก่งจังเลยอีนางหลาเนี่ย
คุณยายก็เคยเลี้ยงมาแต่เล็กนะครับผม
ตอนเอาเขาโรงเรียน
ตอนเข้าโรงเรียนนะครับคุณยายดูแลให้นะครับผม
อย่าไปทางคุณ
นู่นไปหาคุณยายอีกท่านหนึ่ง
อย่าไปทางคุณ
ไปหาคุณยายอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็
ไปหาคุณยายอีกท่านหนึ่งไปเลยลูก
จ้าเอ
ไป๋หายาย
จับมือหน่อยจ้า
น่ารักมากเลยนะครับหนูพันล้านนะครับนี่ครับ
มาช่วยคุณยายหน่อยเร็วมาช่วยคุณยายหน่อย
<laughs>
โอ้เสียงสด เสียงอีนั่งหลาสด เดี๋ยวมืออื่นสิพาคุณยายมาอีก
นี่ยายเจอแล้วของป่านี่เป็น
ยายชอบ
หัวมันเนี่ยนี่เป็นหัวมันเนี่ยหัวมันเนี่ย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 
อ๋อครับผมสวยงามมากเลยครับผมนี่ครับผม ส่วนหนูพันล้านนะครับอ้อมคางอ้อมแอวคุณยายอยู่ครับผมนี่ครับ เฝ้าคุณยาย
เก่งจังเลยมาช่วยคุณยายนี่ เห็นไหมคุณยายได้แล้ว ถมไว้ก่อนปีหน้าเอาใหม่
น่ารักมากเลยหนูพันล้านนะครับผม มาเป็นไกด์ทัวร์นะครับ
บ่ได้บ่
เดี๋ยวยายหาของพี่อีก
เที่ยนั้นบ่มีบ่
หันมาฝั่งนี้ครับคุณยายฝั่งนี้นะครับนี่ครับ
มามาละมา
ก็ มุ่งเลยนะครับ
นี่หัวบักใหญ่
ใส่หัวปักใหญ่
เห็นบ่นะ หัวบักใหญ่เลย เห็นบ่ดิ
เอาเอาขึ้นมาให้เบิ้งเบิ้งขันหัวปักใหญ่
อู้ยบักใหญ่อีหลีแล้วน่ะจึบ เห็นบ่น่ะ
เออ แมนแมนแมน
เดี๋ยวหลายกว่าหัวใจเลียนเห็นบ่
นี่ หัวใหญ่อีหลีวะครับผมนี่ครับผม
หัวบักใหญ่อีหลีวะน่ะ
นู่นได้เยอะเลย
เห็นไหมนี่โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ
ไหนดูซิเป็นเป็นไหน
นี่หัวบักใหญ่
หัวบักใหญ่ ได้เยอะเลย
เออหัวบักใหญ่เลย คุณแม่ เอฟ ซี เห็นโอ้ยใจดี
<laughs> แล้วไกด์ล่ะไงไกด์
พรุ่งนี้จะพายายเรียนมาขุดอีก
ไกด์ไม่รู้เรื่องเลยไกด์ขอกินก่อนว่างั้น
<laughs>
<laughs> ไกด์ขอกินขอเล่นก่อน
ขอกินก่อน
อ่าเอาเลยลูกเอาเลยครับผม กินไปเลยลูกกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อย เดี๋ยวให้คุณยายขุดให้เต็มตะกร้าก่อนจังสิพากลับบ้าน
เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวยายจะเอาไม้ออกก่อน โอ้
ครับก็เป็นภาพสวยงามนะครับผมครอบครัวพังพลานนะครับจะไม่ใส่โซ่ไม่ใส่ตัวนะครับผมเวลาออกเดินเที่ยวป่านะครับจะปล่อยเป็นอิสระเสรีเลยนะครับผมสังเกตดูได้นะครับผมถ้ามาหลายเชือกนะครับก็อาจจะมีใส่แค่เชือกเดียวนะครับผม ก็ไม่ได้ก็แค่ผูกขานะครับแล้วก็พาดคอเฉยๆนะครับ อยากไปช่วยอยากไปช่วยคุณยายตามคุณยายไป
ตามไปอยู่เลยได้ครับ
อ่า
ต้องไปมักจะเรียน
มันมักได้เรียน
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะอยู่นี่จ้า
ตามไปหาคุณยายแล้วไปช่วยคุณยายอีกแล้ว
มาช่วยยายอีกแล้วนี่ยายหาของ
ช่วยคุณยายขุดมัน
ช่วยช่วยยายเลยช่วยช่วยกินกินมันเนี่ย
ป่านี่ยายขุดมัน
เมื่อกี้เห็นมือนะ
แกซอยโก้หรือซอย
ระวังนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
ดิ้นไปยาแก้ในอยู่ดอก
อืมได้นี่เติมแกนเรา
ไปแล้วอ่ะไปหาคุณยายอีกท่านหนึ่งครับผมนี่ครับ
มาทั้งที นางหลามันมาทั้งที
หญ้าทั้งอื่นบ่เสียบเด้ เสียบหมองคนขุดมัน
มันก็แสบธนาคตคุณมันแล้วนะ
<laughs>
คุณมันเจ็บบ่ถึงกะแลนล่ะเนาะ
ครับผมก็จะพาน้องๆนะครับผม
ของเขานำอยู่
กินเล่นไปก่อนนะครับผม
บ่ แม่มันมากันเองเด้
อยู่เป็นเพื่อนคุณยายนะครับผม
คุณแม่แค่คุณแด
เดี๋ยวให้ขุดมันให้เต็มตะกร้านะครับผมเดี๋ยวก็จะพากลับนะครับผม ก็เสียดายนะครับวันนี้ทองสุกออกมาไม่ได้นะครับผม ถ้าออกมาทั้งสองเชือกนะฮีแล้วตอนนี้
น้องไอ้โบมา
น้องไอซ์ไม่อยู่
น้องไอ้ติดติด
อ่าฮะ
เรียนอยู่
ครับผมครอบครัวพังพลานนะเชืองนี้นะครับผมน้องช้างเชืองนี้นะครับผม
กับน้องตัน น้องไอ้กับน้องตันมาไม่ได้
พาเล่นพาเข้าป่านะครับผมปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ เชื่องดีนะครับผมไม่วิ่งไม่สนนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็จะพาน้องนะครับผมให้กินหญ้าเป็นเพื่อนเล่นกับคุณยายให้คุณยายขุดมันให้เต็มที่ก่อนนะครับผม ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับผม ครับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ